Nat Kitsuwan Live from ยู เอส ก็อยากจะมีเรื่องเก่าๆเล็กๆมาบอกหนึ่งนาทีสองนาทีสุดท้ายก็ ใครอยากมีคำถามอะไรก็ถามนะฮะ สุดท้ายเมื่อกี้นี้บอกอีกนิดนึงคือ อันนี้ก็บอกไปหลายคนแล้วนะฮะคือเวลาเราตัดไลฟ์เนี่ย เวลาพูดหรือ finish live ให้ทิ้งช่วง หนึ่งถึงสอง นาทีนี้เป็นเทคนิคเล็กๆนะฮะ ถ้าเวลาคุณพูดแล้วคุณบอกว่าโอเค bye bye แล้วก็ตัดไลฟ์เลยบางทีคนเขากำลังคอมเมนต์หรือทักทายหรือความสุขสุดท้ายเนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งความสุข เขากำลังคอมเมนต์หรือส่งส่งความสุขสุดท้ายไม่ว่าจะเป็น good night ขอให้มีความสุขนะนู่นนี่นั่นเป็นคำพูดสุดท้ายแล้วเวลาคุณตัดไลฟ์ก่อนเนี่ย ความรู้สึกนั้นมันหายไปมันเป็นการทำลาย miracle of love ด้วย ฟังให้ดีนะครับใครที่ได้ตรงนี้คือ key สุดท้ายเลยสำหรับการ มีตัวตนบนความรู้สึกคนอื่นเพราะฉะนั้นเวลาคุณตัดไลฟ์ทิ้งให้หนึ่งสองหนึ่งสองสามนาทีถ้าคุณคิดว่ามันเวลามันเกินก็เผื่อเวลาหน่อย ให้ พูดทักทายทำทักทายสุดท้ายนะฮะเป็นการดึงจังหวะ ให้มันสักสองนาทีกันนั่นเองแล้วก็ขอบคุณหรือว่าร้องเพลงอะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าโบกมือลำลาอะไรไม่ใช่ว่าพูด ดูแล้วครับวันนี้ไปก่อนแล้วก็ตัดเลยไม่ใช่นะฮะแต่เหมือนผมอะทุกไลฟ์สังเกตผมจะดึงไปดึงมาแล้วบางทีก็ถ่ายภาพอีกครั้งสุดท้ายแล้วก็จนสุดท้ายแล้วนะโอเคจะไปแล้วนะครับประมาณแบบนี้นะครับแล้วคุณจะไม่ไม่ไม่ตัดพลังงานดีๆพลังงานดีๆคือพลังงานตอนท้ายระดับหนึ่งที่เขากำลังพิมพ์ข้อความส่งความสุขให้คุณก็ขอบคุณคุณแล้วมันเป็นหลายครั้ง บางทีประโยคสุดท้ายตัวอักษรสุดท้ายแต่ตัดไลน์ปุ๊บมันที่มันผมผมมาประจำแล้วผมเป็นคนพิมพ์เยอะด้วยใช่ไหมบางทีพิมพ์ไปแล้วนะหนึ่งครึ่งนะครึ่งพารากราฟเนี่ยมันหายไปหัวใจนะแทนที่มันกำลังจะลอยนะ มันตกทันทีวูบเลยเพราะฉะนั้นใครที่ฟังปีสุดท้ายนี้อยากมีตัวตนบนโลกออนไลน์นะ บนไปนั่งอยู่ในใจของทุกคน นาทีสุดท้ายดึงไว้สักหนึ่งถึงสองนาทีเพื่อให้เขาคอมเมนต์หรือขอบคุณการที่เขาขอบคุณเรา มันก็ทำให้เขามีความสุขด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าเรามีความสุขนะเขาขอบคุณเราทำให้เขามีความสุขด้วยเขาอิ่มเอมกับความสุขที่ เราบอกต่อและบอกผ่านให้เขานะครับอ่า ทีนี้เราก็จะ เผยให้ดู อีกครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายสักหนึ่ง สักหนึ่งครั้ง ก็จริงๆแล้วน้องๆหลายๆท่านยังเป็นอยู่นะผมดูมาหลายครั้งแล้วนะแต่ว่าคือก็ยัง มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่ว่าตรงเนี้ย ผมเป็นคนเข้าเข้าถึงความรู้สึกลึกๆของคนโดยตลอดเพราะฉะนั้นผมจะรู้สึกได้ทุกครั้งที่คำผมกำลังพิมพ์อยู่แล้วถูกตัด นะ หลายๆท่าน ไปย้อนดูเด็ดมี ถ้าหมายว่า ถ้าผมพิมพ์คล้ายๆประโยคสุดท้ายว่าขอบคุณนะครับที่แบ่งปันนู่นนี่นู่นนั่น แล้ว กำลังดูอยู่ในไลฟ์แล้วอยู่ดีๆมันมาโผล่ทีหลังนั่นหมายความว่าผมกำลังพิมพ์แล้วมันสิ้นสุด บางทีหัวใจมันหล่นแต่คือเราอะเราก็ทำใจแล้วว่าตรงเนี้ยแต่คืออยากจะให้ วิธีดูง่ายๆโอ้โหสวยสวยนะฮะตัวนี้โด่งสูงมากเลย ก็อยากจะให้ ส่วนเนี้ยมันยังยังยังอยู่ใน part ของ การมีปฏิสัมพันธ์ขณะไลฟ์นะครับมันจะมีคุณค่ามันจะมีคุณค่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญอะไร แต่ผมจะพูดให้ฟังว่าความรู้สึกทางจิตใจนะฮะมันค่อนข้างสูงนะครับก็ฝากไว้คิดกันเล็กๆน้อยๆเป็นคีย์สำคัญนะฮะ บอกเพื่อนๆด้วยตรงนี้มันเป็นเรื่องสิ่งสำคัญ